ในเบื้องต้นนะคะ พบว่ามันเกิดจากการทุจริตของพนักงาน ไม่ได้เกิดจากความขัดข้องของระบบงานเลย แล้วเหตุการณ์นี้ปรากฏว่าขยายไปขยายมาตรวจสอบพบว่ามีลูกค้าที่ได้รับความเสียหายจากการกระทำของพนักงานคนเดียวกันนี้เนี่ยอีก สิบสาม คนค่ะ เห็นบอกว่าบางคนเนี่ยหายไปมากกว่า สามแสน บาทในบัญชีด้วย
คือปัญหาก็คือว่ามันหายไปยังไงเขาไม่ได้มีรายละเอียดบอก
อืม
นะฮะว่าทุจริตยังไงครับพี่หมูฮะ คือเงินในบัญชีของชาวบ้านที่ไปฝากไว้กับธนาคารเนี่ย
อ่า
นะฮะคือถ้ามันไม่มีถ้ามันไม่มี book bank อย่างเงี้ย
อือฮึ
จะถอนยังไงพนักงานจะทุจริตยังไง เขาจะใช้รหัสแบบไหนเข้าไป
ได้ได้เพราะว่าวันก่อน
ทำยังไงฮะ
อันนี้เราไม่รู้ระบบนะคะ แต่ว่ามันเคยมีที่ว่า
เออ
ตอนนี้เขาโอนเป็น banking อะ net banking อะ
อืม
อืม
เขาก็จะมีพนักงานโทรมา สมมติเราโอนเงินผิด พนักงานก็จะโทรมา ขอดึงเงินจากในบัญชีเราออกไป อันนี้ก็ทำได้เลย
ฮะ อ่ะก็คือโอนเงินผิดไงแต่ในกรณีที่เงินฝากอยู่ในบัญชีเนี่ย
ค่ะ
พนักงานจะทำยังไงเขาถึงจะเอาเงินออกบัญชีได้
จริงๆเขาดึงได้โดยที่ไม่ขอก็ได้ไง เพราะเขาไม่ต้องใช้รหัสอะไรเลย
เฮ้ย
จริงๆ
เป็นไปได้เหรอ นะพนักงานจะพนักงานจะเข้ารหัสแล้วโดยที่ลูกค้าไม่ได้มาทำธุรกรรมเนี่ยสามารถที่จะดึงเงินออกได้เลยเหรอ ถ้างั้นก็ความปลอดภัยมันก็ไม่มีสิครับน้องหญิงถ้าถ้าทำได้ง่ายขนาดนั้นว่าพนักงานแต่ละคนสามารถดึงเงินจากบัญชีได้เลยถ้างั้นพี่ไปเป็นพนักงานแบงก์ดีกว่าไหม นะฮะพี่ก็รวยสิพี่ก็ดึงคนนี้ล้านหนึ่งคนนี้ล้านหนึ่งคนนี้ล้านหนึ่งแล้วพี่ก็หนีเลย
อืม
แบงก์ก็น่าน่าจะมีระบบตรวจภายในของแบงก์อยู่
ถ้ามันจะได้ง่ายอย่างนั้นอ่ะ อืม
ว่าได้หรือไม่ได้แค่ไหนคงมีคงมีระดับความได้ความไม่ได้อยู่
อืม
เนี่ยอยากรู้ไงผมผมอยากรู้ไงว่าเนี่ยเขาไม่มีรายละเอียดชี้แจงนะ
แล้วก็มีอะไรกำกับอยู่ อืม
ว่าเนี่ยที่เงินหายไปเนี่ยนะสิบสามรายใช่ไหมฮะเออสาม
ค่ะ
อืม
แสนบาทเนี่ยนะผมอยากรู้ว่า คือคือคุณไม่มีระบบการป้องกันเลยเหรอถ้าถ้าอย่างนี้ผมเป็นคนฝากเงินแบงก์กรุงไทยผมไม่ฝากนะ ถ้าแบงก์กรุงไทยไม่ออกมาชี้แจงเนี่ยนะฮะเพราะว่าข้าราชการทั้งประเทศนะฮะ
อือฮึ
ต้องรับเงินเดือนที่แบงก์กรุงไทย
ใช้ ค่ะ
รัฐวิสาหกิจด้วย
อ่านั่นแหละฮะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าแบงก์กรุงไทยบอกว่าอยู่ดีๆเนี่ยพนักงานสามารถทุจริตโดยเอาเงินถอนเงินจากบัญชีของคนฝากออกไปได้เนี่ย
อืม อืม
มันก็น่ากลัวนะ
ฮะ
ถ้าถ้าแบงก์กรุงไทยทำได้แบงก์อื่นก็ต้องทำได้ทีนี้ผมก็จะถอนเงินทั้งหมดเลยที่มีอยู่ประมาณสักสามแสนล้านเนี่ยนะฮะไปซื้อตุ่มราชบุรีมา เอาเงินยัดใส่ตุ่มแล้วฝังดินดีกว่า
อืม
พี่หมูเอากับผมไหม
ครับผมก็จะถอนทั้งหมดเนี่ยร้อยยี่สิบห้าบาทห้าสิบตังค์เนี่ย อ่า ออกมาให้เกลี้ยงเลย คือ
เราไม่เราไม่มั่นใจนะ
ธนาคาร ต้องถือว่า
น้องหญิงมีเท่าไหร่ในแบงก์อ่ะ
อ่า ครับ
สิบล้านเนี่ยจะถอนออกมาไหม
อ่า
เออ
ธนาคารกรุงไทยเนี่ยก็ สมควรจะได้รับคำชื่นชมว่าออกมายอมรับผิด
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตรวจสอบจนกระทั่งเจอว่าความผิดพลาดนี้เกิดขึ้นจาก คนในของพนักงานธนาคารกรุงไทยเองก็โอ
อือฮึ
ใช่ไงใช่ไงทุจริตไงแต่ทีนี้
เค แต่ยังไม่ครบกระบวนการในแง่ว่า
เออยังไม่ครบว่าเขาทำยังไงอ่ะ
ไม่ได้มาสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า
ถูก
ว่าหลังจากนี้เนี่ยซึ่งปกติเนี่ย ปกติเวลา พี อาร์ ของเขาให้ข่าวมาเนี่ยนะประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานให้ข่าวเนี่ย
คือ พี อาร์ เขาให้แต่ข่าวดี
อ่าก็
ข่าวร้ายเขาไม่ให้
ก็ก็ต้องมาให้ครบอ่ะครบว่าแล้วหลังจากนี้ธนาคาร ก็ตรวจสอบแล้วก็จะให้ความมั่นใจว่าจะได้ตรวจจะได้ไม่ให้แบบนี้เกิดขึ้นอีกโดยได้มีการ
อือฮึ
จัดระบบอะไรเข้าไปทดแทนอะไรอะไรเงี้ย
ค่ะ
ยิ่งมีทางเทคนิคสับแสงอะไรให้มันชัดเจนเข้ามาเนี่ยมันก็ยิ่งสร้างความอุ่นใจขึ้นได้ใช่ไหมครับอันนี้ก็
อือฮึ
พี่เบิ้มมามาแถลงลอยๆแบบนี้พี่เบิ้มไม่ happy
อืม
อ่า
คือคืออย่างแบงก์ชาติเนี่ยนะคุณจตุรงค์จันทรังนี่นะครับผู้ช่วยผู้ว่าการสายนโยบายการเงินของแบงก์ชาติท่านก็ออกมาพูดถึงว่าเรื่องของระบบการทุจริต
อืม
นะฮะแต่ท่านไม่อธิบายไง
ครับ อ่า
ว่าในแบงก์เนี่ยมันสามารถอยู่ดีๆพนักงานคนหนึ่งเนี่ยนะฮะเอาเงินออกมาได้
อืม
ผมก็เชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยที่จะทำธุรกรรมอะไรตัวนี้อะไรเนี่ย มันต้องได้รับอนุมัติจากผู้จัดการแบงก์สาขานั้น
อืม
ถึงจะเอาเงินเข้าเอาเงินออกอย่างนี้ได้นะ
ครับ
นะฮะแต่ว่ากรณีแบบนี้ มัน
ทำไปตั้งสิบสามคน
อ่ามันจะเกี่ยวกับผู้จัดการสาขาแบงก์ด้วยหรือเปล่า
อ่าฮะ
คือที่ผมทราบเนี่ยก็คือว่าเวลาเราไปทำธุรกรรมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืม
อะไรที่มันเกี่ยวข้องที่สำคัญเนี่ยผู้จัดการสาขาต้องเป็นคนเซ็นหรือว่าเขาจะมีโค้ดของเขา
อา
นะฮะเขาจะมีโค้ดประคอป๊อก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 โดยที่พนักงานก็ไม่รู้นะ
อืม ฮะ
อา
ครับ
โค้ดของผู้จัดการนะฮะเพราะผู้จัดการจะรู้อย่างเดียวรู้คนเดียวว่าเขาจะเอาเงินเข้าเอาเงินออกในใน
ค่ะ
book bank ของชาวบ้านได้เนี่ยก็คือผู้จัดการเขาจะมีโค้ดแต่
อะฮะ อ
ครับ
พนักงานเนี่ยที่เคาน์เตอร์เนี่ยนะฮะเขาจะไม่รู้นะ
ืม อือฮึ
ฮะ
อืม
นะฮะดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันจะถึงผู้จัดการหรือเปล่า
อืม
เพราะผู้จัดผมรู้ว่าเวลาเวลาเราไปทำธุรกรรมปุ๊บเราพนักงานก็ก็เรียกว่าผู้จัดการคะขอโค้ดเขาก็มาถึงปุ๊บปัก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 
อืม
อืม
อ่านะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
ครับ
พนักงานจะไม่รู้โค้ด
อือฮึ
ในเรื่องของธุรกรรมจะเข้าไม่ถึงตรงนี้
อืมฮึ
นะฮะดังนั้นมันต้องถึงผู้จัดการหรือเปล่าสาขา
อืมๆ
อืม
ไหนนะฮะน้องหญิงฮะ
อำเภอปายค่ะ
สาขาอำเภอปายนะฮะ
แม่ฮ่องสอนค่ะ
นะฮะผมคือผมไม่มีเงินฝากหรอกแต่ว่าแต่ว่าผมเป็นห่วงคนที่มีเงินฝากไง
อะฮะ
อืม
ว่าควรจะชัดเจนเพราะแบงก์กรุงไทยเนี่ยเป็นแบงก์ที่รับเงินฝากเยอะมาก
อืม
นะฮะออกจากกรมบัญชีกลางในเข้านี้เลย
อืม
อืม
แล้วก็แจกจ่ายให้ข้าราชการให้รัฐวิสาหกิจทั่วประเทศ
และปกติคนที่มีเงินฝากกับธนาคารเนี่ย
ค่ะ
อ่า
น่าจะร้อยละเก้าสิบเก้าอ่ะ
ครับ
ที่แทบไม่ได้ดูความเคลื่อนไหวของทางบัญชีที่ผิดปกติเลย
ไม่ค่อยไปอัปเดตบุ๊ก
ใช่ ฮะ
อ่าคงน้อยอ่ะที่แม้จะอัปเดตเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะอัปเดตไปทำไมแค่แทบจะไม่ได้ดูเหมือนกันบางทีอัปเดตก็แย่ๆไปงั้นแหละ
ฮะ
อา
อัปเดตเสร็จปุ๊บใส่กระเป๋าไม่ได้ดู
ครับ